สวัสดีครับ กลับมาพบกับลองของ IT กันอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกท่านนะฮะไปพรีวิวสัมผัสแรกสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ HTC U 11 ส่งตรงจากไต้หวันกันครับ สำหรับแบรนด์ HTC นะฮะต้องบอกว่าห่างหายจากตลาดประเทศไทยไปนานพอสมควรเลย กลับมาในครั้งนี้นะครับ HTC U 11 ต้องเรียกได้ว่า HTC เนี่ยปรับโฉมสมาร์ทโฟนของตนใหม่ทุกสัดส่วนเลย โดยเฉพาะลูกเล่นเฉพาะตัวนะฮะที่ HTC ภูมิใจนำเสนออย่างมากกับ Edge Sense ที่มีการนำ Haptic Sensor นะครับมาใส่ไว้ที่บริเวณขอบเครื่องทำให้ผู้ใช้สามารถบีบขอบจอทั้งสองด้านเพื่อสั่งงานคำสั่งต่างๆได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยากจะเปิดกล้องก็เพียงบีบขอบเครื่องหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อย แอปกล้องก็จะถูกเรียกขึ้นมาทันที มาถึงสเปคเครื่องกันบ้างนะครับ ขอเริ่มตั้งแต่กล้องถ่ายภาพก่อน ที่ในครั้งนี้ HTC อัปเกรด Ultra Pixel ใหม่แล้วนะครับ ให้รับแสงได้มากขึ้น ด้วยพิกเซลขนาด หนึ่งจุดสี่ ไมครอนนะครับ ระบบ auto focus ก็ปรับปรุงใหม่ด้วย และเลนส์กล้องนี่ก็มาพร้อมรูรับแสงกว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่งการปรับเปลี่ยนกล้องหลังของ HTC ในครั้งนี้นะครับ มีสื่อต่างประเทศหลายสื่อได้ทดสอบและให้คะแนนค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ในส่วนความละเอียดภาพนะครับจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหลังและ สิบหก ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหน้า พร้อมมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวติดตั้งมาในตัวด้วย และที่เด็ดสุดนะครับสำหรับคนชอบถ่ายวิดีโอ HTC U 11 นะครับจะมีการออกแบบไมโครโฟนรับเสียงใหม่ทั้งหมดเรียกว่า สาม ดี Audio Microphone โดยไมโครโฟนเนี่ยจะรับเสียงสัมพันธ์กับระบบซูมภาพนะครับก็ประมาณว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอแล้วซูมภาพไปที่จุดใดไมค์ก็จะรับเสียงแค่จุดๆนั้นนะครับและตัดเสียงรบกวนจากบริเวณรอบๆข้างออกไป มาดูสเปคในส่วนประมวลผลกันบ้างนะครับ ก็ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ HTC เลือกใช้ชิป High End ตัวใหม่อย่าง Qualcomm Snapdragon แปดสามห้า มาติดตั้งใน HTC U 11 เลย ซึ่งมีจุดเด่นนะครับอยู่ในเรื่องของการรองรับ สี่จี ระดับกิกะบิตเลยทีเดียว ในส่วนหน่วยความจำแรมในตัวเครื่องนะครับจะมีให้เลือกถึง สอง รุ่น สอง ความจุด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่แรม สี่กิกะไบต์นะครับจะมาพร้อมพื้นที่เก็บข้อมูลถึง หกสิบสี่กิกะไบต์ส่วนตัวท็อปสุดนะครับแรม หกกิกะไบต์จะมาพร้อมพื้นที่เก็บข้อมูลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์สุดท้ายในส่วนการออกแบบตัวเครื่องนะครับ HTC U 11 เนี่ยจะมาพร้อมหน้าจอ Super LCD ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดถึง สองเค ด้วยกัน พร้อมฝาหลังออกแบบใหม่ในสไตล์ Liquid Surface นะครับแบบเดียวกับ HTC U Ultra เลย มีให้เลือกถึง ห้า สีนะครับ ได้แก่สีดำเงินขาวแล้วก็สีแดง ในส่วนรายละเอียดฉบับเต็มนะครับ สามารถติดตามต่อได้จากเว็บไซต์ cyberbiz dot in dot th และ manager dot co dot th สำหรับวันนี้ทีมงานลองของ IT ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ